สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวานนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายกาซี อิมติอาส โฮเซน เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ในโอกาสนี้ นางราบะฟาติมาภริยาเอกอัครราชทูต ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตา และทรงแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับผู้ทรงคุณวุฒิของสถาบันมหาสมุทรระหว่างประเทศหรือ ไอ โอ โอ
วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐมอลตา ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบประธานาธิบดี ทรงพบกับนางมารี ลุยส์ โคไลโร เปรกา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตา ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด จบปริญญาตรีด้านนิติศาสตร์และมนุษยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมอลตา ก้าวเข้าสู่การเมืองระดับชาติตั้งแต่อายุ สิบหก ปี มีประสบการณ์การทำงานด้านสวัสดิการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสนใจด้านความมั่นคงของสตรี เด็ก และผู้สูงอายุ และการขจัดความยากจนเป็นพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตาคนที่เก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร การดำเนินงานของสถาบันมหาสมุทรระหว่างประเทศ หรือ ไอ โอ ไอ ศาสตราจารย์อลิซาเบธ มานบอจิส จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบห้า ดำเนินงานตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล เพื่อส่งเสริมการศึกษา ฝึกอบรม และวิจัย เรื่องการใช้พื้นที่ทรัพยากรทางทะเลอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งหาแนวทางป้องกัน และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเล เพื่อผลประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ ในระยะแรกมอลตารับเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับนานาชาติติดต่อกัน ห้า ปี เรียกว่า Pacem in Maribus สันติภาพในมหาสมุทรหรือพิมพ์ ต่อมาได้หมุนเวียนการจัดประชุมในประเทศต่างๆ และหารือกันในหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพื้นที่ทะเลให้เป็นสมบัติของมนุษยชาติ และใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยุติธรรม การประชุมพิมพ์แต่ละครั้งจะกำหนดแผนงานวิจัยและจัดสัมมนาตามภูมิภาคต่างๆ หลักการของพิมพ์ช่วยเรื่องการวางกรอบและพัฒนากฎหมายทางทะเลของสหประชาชาติ สถาบันมหาสมุทรระหว่างประเทศมีเครือข่ายศูนย์ปฏิบัติการศึกษาทางทะเลในหลายประเทศ ได้แก่ ออสเตรเลีย แคนาดา ฟิจิ อินเดีย ญี่ปุ่น มอลตา รัสเซีย แอฟริกาใต้ และไทย ที่ผ่านมามีชาวไทยทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการบริหาร ไอ โอ ไอ คือนายเชิดศักดิ์วีรพัฒน์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมีนักศึกษาจากประเทศไทยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ด้านธรรมาภิบาลการบริหารจัดการมหาสมุทรจากมหาวิทยาลัยมอลตาแล้วหนึ่งคน การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการของสถาบันมหาสมุทรระหว่างประเทศในครั้งนี้ นอกจากจะทรงแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเรื่องความสำคัญของมหาสมุทรที่มีต่อการเมืองการปกครองและความคิดของประชาชนแล้ว ยังเป็นช่องทางส่งเสริมให้ประเทศไทยมีสำนึกในความสำคัญของมหาสมุทรมากขึ้น สถาบันรับนักศึกษาไทยมาเรียนต่อระดับปริญญาโทด้านธรรมาภิบาลการบริหารจัดการมหาสมุทรหลักสูตร สิบสาม เดือนที่มหาวิทยาลัยมอลต้า สองคน รวมทั้งจะพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านธรรมาภิบาลการจัดการมหาสมุทรและทะเลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วย เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองที่ประทับโรงแรมฮิลตัน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเอเดรียนแกตผู้อำนวยการฝ่ายขายภูมิภาคศูนย์ภาษา อี ซี และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาเพื่อพระราชทานแก่อาจารย์โรงเรียนจิตรลดา เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยมอลตา วิทยาเขตวาเลตตา ทรงร่วมงานเลี้ยงรับรองที่มหาวิทยาลัยจัดถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐมอลตา ศาสตราจารย์ฮัวนิโตคามิลเลรี อธิการบดีมหาวิทยาลัยมอลตา คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณะผู้บริหารสถาบันมหาสมุทรระหว่างประเทศ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องรับรองที่ประทับโรงแรมฮิลตันพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจุมพลมนัสช่วงเอกอัครราชทูตณกรุงเอเธนและภริยา
นายจุมพล นางปัทมามนัสช่วง นางเอื้อพงษ์หลวงพิทยา พิธี นาย
ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเอเธนและผู้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐมอลตาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐมอลตา
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางทอดพระเนตรการแสดงดนตรีร้อยบรรเลงเพลงพวงร้อยซึ่งธนาคารกสิกรไทยจัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติคุณท่านผู้หญิงพวงร้อยอภัยวงศ์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อย ปีชาตกาล โดยท่านผู้หญิงพวงร้อยเป็นผู้ประพันธ์เพลงเพื่อประกอบภาพยนตร์และการแสดงต่างๆ รวมทั้งได้ประพันธ์เพลงปลุกใจที่สร้างจิตสำนึกให้เกิดความรักชาติและประพันธ์เพลงตามพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีผลงานรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพลงการแสดงดนตรีร้อยบรรเลงเพลงพวงร้อยครั้งนี้เป็นการบรรเลงโดยวงดุริยางค์ซิมโฟนีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีนายทฤษฎี ณ พัทลุงเป็นผู้อำนวยการเพลงและเรียบเรียงเสียงประสาน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังแคสคาต้าชั้นจีศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีทรงเปิดงานสวีทมาเนียมหกรรมขนมหวานนานาชาติจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายนนี้ภายใต้แนวคิด Sweet Bites ที่สุดแห่งขนมหวานพอดีคำในฝันโดยรวบรวมขนมหวานชื่อดังต้นตำรับทั้งขนมเค้กช็อกโกแลตไอศกรีมตลอดจนเบเกอรี่ต่างๆที่กำลังได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักกว่า ห้าสิบ ร้านค้าในรูปแบบขนมหวานพอดีคำพร้อมตกแต่งบรรยากาศภายในงานเป็นสวนดอกไม้ในฝัน โอกาสนี้ทรงแต่งหน้าเค้กบัตเตอร์มะนิลา ห้า สีได้แก่บลูเบอร์รี่ เลมอน สตรอเบอรี่ มะม่วงและอัญชัน ประทานแก่คณะผู้จัดงานเพื่อประมูลนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.จัดนิทรรศการเผยแพร่ผลงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้และนำไปประกอบอาชีพ นายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริณ ฮเจ็ด ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีซึ่งจัดแสดงผลการดำเนินงานที่โดดเด่นของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวนหกแห่งอาทิการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงกบและการปลูกมะนาวของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทราการเผยแพร่เกษตรทฤษฎีใหม่จากศูนย์ห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่การส่งเสริมเกษตรกรเลี้ยงปลาการ์ตูนของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีและผลผลิตจากโครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยภายในงานมีการจำหน่ายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรวมทั้งการฝึกอาชีพโดยวันที่ สามสิบ สิงหาคมในช่วงบ่ายจัดให้มีการฝึกอบรมหลักสูตรเลี้ยงไก่ดำภูพานจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานจังหวัดสกลนคร ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมช่วงบ่ายการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรการปลูกมะนาวนอกฤดูจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเกษตรภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้องคมนตรียังได้เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาวิชาการและแสดงปาฐกถาเรื่องแนวทางการศึกษาทดลองของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเป็นประธานเปิดงานเกษตรอาเซียนและเกษตรเมืองทองซึ่งจะแสดงเทคโนโลยีและความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกษตรใหม่ทั้งเครื่องจักรกลเพื่ออุตสาหกรรมอาทิข้าวอ้อยพืชผักผลไม้และเทคโนโลยีเพื่อแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่ากว่า สองร้อย คูหา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรนิตเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณอรนิตนะครับ ข้าวนั้นเป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของไทย แต่ว่าหลายปีที่ผ่านมาชีวิตของความเป็นอยู่ของชาวนาไทย ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับวงจรหนี้สินนะครับ แม้ว่ารัฐบาลจะมีนโยบายออกมาช่วยเหลือ ทำไมวิถีชีวิตของชาวนาจึงเป็นเช่นนั้น ลองดูมุมมองการเล่าเรื่องจากนักข่าวพลเมืองครับ
ชีวิตที่วนเวียนอยู่กับหนี้สินของชาวนาส่วนใหญ่ ทำให้ทุกครั้งของการลงนา ชาวอ่วมดีเจียม และเพื่อนชาวนาอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี จึงมีความหวังกับราคาข้าวหลังเก็บเกี่ยวครั้งแรกของปีนี้
อยากจะได้ให้ได้ราคาดีๆหน่อย อยากได้ราคาให้แพงกว่านี้สักหน่อยกู้ธกสมาก็ต้องใช้หนี้ธกสพอเราใช้ไปแล้วเราก็ต้องกู้กลับมาอีก เพราะว่าเราไม่มีเงิน ทุน ไม่มีเงินทุนที่มาลงทุนก็ต้องกู้ธกสกลับมาอีกโอ้โหหลายปีก็เป็นแบบนี้เรื่อยมา <laughs> มันไม่ยอมมันมันไม่หลุดหนี้อ่ะ
เงินจากการขายข้าวทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตันของชาว ถูกแบ่งไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัว รวมถึงค่าเล่าเรียนของลูกอีกสองคน
ช่วงที่ โครงการรับจำนำข้าวข้าวราคาดีหน่อยก็มันก็พออยู่ได้ก็พออยู่ได้หน่อย พอมาช่วงเนี้ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีแย่หน่อย ไม่ค่อยพอ
เมื่อชาวนาไม่สามารถพึ่งนโยบายจากภาครัฐได้ และนโยบายจำนำข้าวยุติลง พร้อมกับสถานะของรัฐบาล พวกเขาจึงต้องหาทางดิ้นรน โดยรวมตัวกันขายข้าวให้โรงสี เพื่อให้สามารถต่อรองการขายที่สูงขึ้นกว่าขายเป็นรายย่อย เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
เราเริ่มศึกษาข้อมูลจากผู้ซื้อ คือโรงสี ใกล้ตัวที่เราสุดเนี่ย ว่าโรงสีเนี่ยโรงสีต้องการข้าวอะไรบ้าง เราก็เลยมารวมกลุ่มแล้วก็เชิญผู้ค้าส่งออกเชิญโรงสีมา เชิญผู้ผลิตภัณฑ์ข้าวเชิญเจ้าที่กระทรวงพาณิชย์ มามาคุยแล้วก็พยายามเกี่ยวข้าววันเดียววันที่ข้าวส่วนใหญ่ละประเภทเดียวกันมันก็ทำให้ราคาเราดีขึ้นถ้าเราเกี่ยวสเปซปะมันก็จะเหลือแค่เจ็ดพันหนึ่ง
คือพี่คิดว่าการแทรกแซงราคาข้าวเนี่ยยังจำเป็นในบางกรณีบางสถานการณ์ เมื่อราคาข้าวมันลดต่ำลงมากๆเนี่ยรัฐบาลควรจะทำหน้าที่ในการแทรกแซงระยะสั้นๆ เพื่อให้ราคาข้าวมันสูงขึ้น คือต้องทำทั้งต้นทุนและราคาผลผลิตตีคู่กันไป เพื่อให้ช่องว่างเนี่ยชาวนามีกำไรมากพอ
ตราบที่ข้าวเป็นอาหารหลักที่หล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศ และเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ การแก้ไขเรื่องราคาและต้นทุนสำหรับผู้ผลิตชาวนา จึงเป็นสิ่งที่ต้องเห็นความสำคัญไม่ต่างกัน ทีมข่าวพลเมืองรายงาน